สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal และทีมงานผู้จัดการหัวใจเกษตร จะพาท่านผู้ชมมาที่ บ้านบัวเทิง ตำบลท่าช้าง อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี มาชมสวนพุทราสามรส ของคุณพ่อประกาศพุทธาจู ซึ่งเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ ก่อนถ่ายทำทางทีมงานก็ได้ทำความเข้าใจและปรึกษาหารือกับคุณพ่อประกาศ เพื่อขออนุญาตนำความรู้และสาระดีๆ ออกเผยแผ่สู่สาธารณชนต่อไป เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวทีมงานนะครับบ้านสวนเกษตรแสนสุขกับทีมงานผู้จัดการหัวใจเกษตร นะครับมื้อนี้ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี มาอยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์
ครับ
นะครับบ้านบัวเทิง
บ้านบ่เทิง
ตำบล
ตำบลท่าช้าง
อำเภอสว่างวีระวงศ์
อำเภอสว่าง
มื้อนี้เบื้องหลังของผม เพื่อนยังพอ บักยังนี่
บักบักท่านบักท่าน
บักท่านพุทธา
บักพุทรา
มื้อนี้ผมอยู่กับคุณพ่อ
ประกาศ
คุณพ่อประกาศ
ประกาศพุทธาจู
พุทธาจูเป็นเจ้าของสวนพุทราหรือบักท่าน
เจ้าของสวน ครับ
ซื้อพันธุ์หยังคุณพ่อ
แสงทองครับ
พันธุ์แสงทอง
เป็นว่าได้
จุดจุดจุดเด่นเพิ่นคือหยังพันธุ์นี่
จุดเด่นก็คือ หวานกรอบ
หวานหวานกรอบ
ครับ
อืมหวานกรอบ
รส หน่วยหน่วยงาม
หน่วยงาม อยากถามที่มาที่ไป ของคุณพ่อนิดนึงนะครับว่าเฮามาเริ่มปลูกพุทรานี่ ประมาณจังไดพ่อปลูกจักปีแล้ว
ปลูก สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
ก่อนปลูกก่อนปลูกนี่ไปซื้อเขา
โอ้ ไปซื้อเข้ามาพัน
ครับ บ่ไปซื้อไปซื้อบักทันมาขาย
ไปซื้อบักท่านมาขายโอ้เริ่มต้นเลย
ครับ ครับ
ซื้อหน่วยมันนี่แหละ
ซื้อหน่วยมันมาขาย
ครับ
ไปลางเทื่อมันก็ได้ลางเทื่อมันก็บ่ได้
อืมบัดทีนี้
วิธีอยู่ซื้อมาปลูกเองว่านะ
เหมือนเน่เหมือนเน่บ่ <laughs> ไปซื้อเขาแล้วมันบ่ค่อยได้มา
ครับ
ก็เลย
มันได้มันบ่ได้ดังใจ
เลยมองว่าห้วยที่ก็มีปลูกเองซะเป็นหยัง
ครับ ครับ
เลยจุดประกายเลย
ครับ
เปลวพันธุ์มาได้ใส่บัดทีนี้
เอ่อมี เอาเอาพันธุ์มาจากนครปฐมครับ
นครปฐมอุ้ยนครปฐมภาค
ครับ
ภาคกลางพุ่นเด้พ่อ
แม่น
ลงทุนไปเอาพุ่นเลยบ่
มีมีคนไปเอามาอยู่
มีคนเอามาให้
อืมมันเขาเอามา
อ๋อ
เขาสั่งแล้วก็เอามาให้
ครับ อ๋อเมื่อสิบปีที่แล้ว
ครับ
เบี้ยละ
แต่ก่อนนี่ถูกยี่สิบห้า
ถูกยี่สิบห้าบาท
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวนี้แพงแล้วแต่ว่าเราได้เปรียบเพราะปลูกก่อนเขา
ครับ ครับ
แสดงว่าที่ผมเห็นนี่ สิบกว่าปี
ครับ
สิบกว่าปีมีเทคนิควิธีการปลูกว่าพอเพื่อมีคนเขาสนใจอยากปลูกไว้กินหรือปลูกเฮ็ดเป็นสวนมันพอ
มัน
ปลูกยากบ่
มันปลูกปลูกบ่ยากบ่บ่มีเทคนิคหยัง
บ่มีเทคนิคหยังเลย
คือไถ
รถไถ
ไถดะไถ
เฮ็ดเป็นร่องอยู่บ่พอ
บ่ บ่มักร่อง
บ่บ่ บ่บ่มักร่องมันบ่ปลูกเรียบๆจังซี่เลย
บ่ร่อง ครับ
ครับ
ไถ ปรับปรุงดิน
อืม
แล้วก็ ใส่เสียมใส่จอบมาปลูกธรรมดา
ธรรมดาเฮานี่
ครับ
บ่ต้องว่าเลิกกว้างเท่านั้น
ครับครับครับบ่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 
บ่เกี่ยวเลย
บ่เกี่ยว เพราะว่าปลูกแล้วมันอันนั้นก็เอา
เอาว่าแต่เอาลงหลุมแล้วก็แม่นโลด
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยเคมีล่อมันให้มันขึ้นมันใหญ่
โห้ยเพิ่นโอ้ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมี
ปีเดียวได้เก็บครับ
ฮะ
ปีเดียวได้เก็บเก้าเดือนเก้าเดือน
ตั้งแต่ลงเบี้ย เก้าเดือนได้เก็บหน่วยเลย
เก็บแต่ว่าบ่ได้ขายได้กิน
อืม เอาอ๋อหมายถึงว่าได้กิน
ครับ
ยังบ่ทันพอขายเพราะว่ามันอาจจะต้นมันยังน้อยอยู่
ครับ ครับ
แต่ปีหนึ่งต้นยังน้อย
ครับ
ติดมากกับพอได้กินกัน
ครับ
อืม บักท่านเฮา มันสิออกช่วงเดือนใดพอของปี
สิงหา
สิงหา
กรกฎาก็ปลายปลายปลายกลางกลางก็ได้ก็ได้
สิง สิงหากรกฎา
แล้วแต่ว่าเรา
ตอนนี้ที่ผมเห็นนี่มาที่นี่ออกดอกแล้ว
แม่นครับ
นี่เดือนเอ่อมิถุนาเนาะพอเนาะ
ครับ
เดือนมิถุนานี่คือออกดอก
ครับ
มีดอกล่ะปึ๊บเลยนี่ ก็แสดงว่า
เดี๋ยวสิงหาก็จะได้เก็บหน่วยแล้วนี่
สิงหาเก็บหน่วยแล้วอีกแสดงว่าอีกเดือนเดียว อีกเดือนเดียวมาที่ก็เก็บยาวไปจนฮอดเอาตอนนี้มิถุนาเอ้ยกำลังเสียงสองเดือน
ครับ
โอ้ สองเดือนได้เก็บได้เก็บหน่วยพี่น้อง อืม สิงหากรกฎาเก็บอยู่สองต้นหนึ่ง ได้หลายปานใดพอเคยเคยเคยอันนี้ผมบ่ ต้นต้นหนึ่งเฮานี่ได้ผลผลิต เฉลี่ยจักกิโล เคยบ่
คร่าวๆ ก็ได้หลายอยู่ครับ
ครับเป็นสิบโลบ่
ว่าสิ เขาว่าหกสิบโลเด้
ต้นหนึ่งได้หกสิบโลพอพอปลูกจักต้นมาที่นี่
ครับ ร้อยแปดสิบกว่าต้น
หนึ่งร้อยแปดสิบต้นเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นปลูกหนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับต้นหนึ่งประมาณหกสิบโล นี่นี่อันนี้เพิ่นออกหน่วยแล้วนี่ครับมาเบิ่งพี่น้อง นี่นี่ให้เพิ่นเบิ่ง นี่หน่วยมัน เออจอแล้ว ครับ อืม
ออกน้ำของ
เพิ่นออกน้ำขอนี่เนาะโอ้ออกหลายเนาะ ครับ
นี่มันบ่แม่นว่าได้ออกนี่ก็แล้วเด้นี่ ยอดที่มันออกมานี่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 
แม่นเบิด
นี่นี่ที่มันออกมานี่มันก็สิออกดอกออกมาเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ออกจนเบิดเลย
มันสิมี สองรุ่นสามรุ่นพุ่นล่ะ
มันในในข้าวเดียวกันนี่
แม่น
อื
ตอนสุดท้ายสิเป็น
ม
หน่วยน้อยๆ
หน่วยนี่เนาะอ๋อ รุ่นแรกสิหน่วยใหญ่เนี่ย
นี่รุ่นนี้ยังไง
นี่คือยังรุ่นนี้เพิ่นนี่ถือว่ารุ่นรุ่นแรก
จังได๋ รุ่นนี้ยังไง
อ๋อมาที่นี่
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ดินฟ้าอากาศ
ดินฟ้าอากาศ
ถ้ามันมีปุ๋ยคอกหลายเยอะแยะก็ใส่ปุ๋ยคอกบ่ต้องไปใส่เคมีก็ได้
ดีเลย ไม่ต้องใช้เคมีเลยถ้ามีเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปก็ใส่ปุ๋ยคอกไปโหลด
ครับ
โอ้ได้คือกัน
ให้ดินให้ดินมันงามดินมันดี
เออก็เป็นการลดต้นทุนเฮา ครับครับอืมผมสะดุดใจอย่างหนึ่งเด้อพอ นี่ฮะพี่น้องผมเบิง เบิงต่อเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่หมายถึงว่าพ่อเพิ่นปลูกมาสิบกว่าปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่คือต้นเข้าเขาเป็นบ่พอนี่
นี่นี่นี่ต้นคอเขานี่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 
นี่ต้นใหญ่เขาเลย ก็คือต้นรักต้นแม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าที่นี่แต่ละเทื่อนี่พ่อก็จะเหลือไว้จังซี่
ครับเบิดฤดูกาลเขาก็ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย
คืออย่างนี้ใช่ครับ ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งไปเลย
ปึ๊บ นี่ก็ทิ้งเลย
ครับ
เก็บหน่วยเบิดแล้วปีนี้สมบูรณ์พอจี
ตัดนี่ก็ได้
อุ้ย บ่ตาย
บ่ตาย
เดี๋ยวก็ขึ้น
มันก็สิออกกันหมู่นี่
บ่โอ้คือทนเนาะ
มันออกมันก็สิ ออกหลาย
ว่าที่นี่
ออกหลายเขาก็เลือกเอาต้นที่สมบูรณ์
พ่อก็มาเลือกเอา ที่สมบูรณ์แม่นบ่โอ้พี่น้องก็มีเทคนิคตรงนี้อยู่เด้อครับเด้อ
ครับ นี่นี่เห็นว่านี่มันมันมันสิออกมานำอย่างครับนี่มันสิออกมานำอย่างนี้
อ่าเคลื่อนว่าถ้ำสาวแล้วเนาะพ่อเนาะแม่นบ่ นี่นี่ โอ
นี่นี่นี่
้นี่ครับนี่ครับ
นี่
อืมตอนนี้ตอนนี้มันมีแล้วพ่อก็บ่เอาละโอ้ตัวนี้พ่อเฮ็ดหยังไว้นี่เสียบตาบ่หรือเฮ็ดหยัง
แม่นครับ ผมเอาตัวผู้มาติด
ตัวผู้
บ่แม่น ต้นผู้
ต้นผู้บ่ครับ
ครับเขาว่าตัวผู้ แต่แต่ว่าพันธุ์มันเป็นพันธุ์เหรียญทอง
ตัวนี้เป็นผ้าเหรียญทอง
ครับดอกมันจะหลาย
อ๋อพอเอามาติด
ให้ซอยมาผสม
ให้มันมาซอยผสมกับตัวนี้
ครับ
โอ
ตอนนี้มันบ่ได้หรอกเพราะว่าเพิ่งมาเฮ็ดปีแรก
้ อ๋อครับครับเฮ็ดทุกต้นอยู่บ่พอ
บ่ครับ
บางต้นแมันบ่
ครับ
โอ้เท่านั้นโอ้พอเพิ่น
นี่ซุมมันเฮ็ดใบจังซี่
เพิ่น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 ทาบกิ่งหรือขาบกิ่งบ่พอหรือเสียบยอดติดตา
ติดตา
ติดตาเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเอง
โอ้สุดยอดได้ครับพี่น้องนะครับประสบการณ์ <laughs> สิบกว่าปี <laughs> นี่ดูแลทั้งหมดนี่ลอย
เป็น
ลอยก็ต้น
ครับ
<laughs> เป็นผู้จัดการดูแลทั้งหมดนี่อีหลี
ครับเป็นทั้งเป็นราชการเป็นทั้งไอ้คนงาน
ดู มื้อนี้ มื้อนี้ดูแลมื้อนี้ดูแลหอดหญ้า
ครับ
<laughs> พี่น้องผมมาขอ นะครับเบิ่งกับคุณพ่อเพิ่นนะครับพ่อเพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ก็เลยขอเวลาจักน้อยเดียวว่าซั่น นะครับ เห็นสะดุดใจเห็น นะครับงามๆเนี่ยนะครับก็เลยมาเบิ่งเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของแถวอำเภอสว่างวีระวงศ์เนาะ บักท่าน
ครับ
ปลูกขายอยู่ข้างทางจะมีอยู่ข้างทางเต็มเลยนะครับ ของพ่อกับผลผลิตออกแล้วปั๊บก็ขายอยู่แถวนี้แหละ
ขายอยู่แถวนี้แหละครับ
พวกแม่ค้าเพิ่นก็จะมารับเอา นะครับเฮาเป็นผู้มาผลิต อืม ดีดีดี นะครับ ก็ถือว่าในรอบปีหนึ่งก็บ่ได้ดูแล ยากปานใดเนาะพ่อเนาะ
เราก็ เขามาเบิ่งมันนี่แหละ
ครับครับ
ครับ
อืม
คือว่ากิ่งมันยาวจั่งซี้เราก็ เอาไม้มา
เอาเอาไม้เพิ่นมา
ค้ำ เพราะว่า
ค้ำไว้
ครับ พอเพิ่นหน่วยแล้วเพิ่น
สิทิ้งลงมา
เพิ่นหนักเพิ่นสิลงมาจั่งซี้เออเดี๋ยวก็สิหัก
รับรับน้ำหนักลงมาอ๋อเฮาก็เฮาตอนนี้เฮาก็จะเอาไม้ไม้มาเสริมเข้าไป
แล้วก็ไอ้เวลาลมแรงแรงมาเพิ่นอาจสิหัก
ครับครับครับอืมซอยเสริมไว้เขา
ครับ
ค้ำง่ายหน่วยมันดกเนาะพอเนาะหน่วยมันดกโอ้ระบบการให้น้ำพ่อให้น้ำแบบแบบบ่ต้องหดเอาเนาะพอเนาะ
ครับ
น้ำน้ำหยดหรือเป็นสปริงเกอร์
ใช้พี อี ระบบกระแทก
กระแทก
หัวกระแทก
หัวกระแทกแนวใดพอ
มันพุ่งขึ้นมามันก็ก็สิกระจายคือหัวสปริงเกอร์อะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อพุ่งพุ่งขึ้นมาก็ไม่เจอตัวตัวนี้
อืมมันก็สิกระจายออก
ปื๊ดกับกับอ๋อน้ำก็ตกลงกลับกลับลงมา
คันสปริงเกอร์มันสิหมุน
หมุนกระจายออกไปอ๋อตัวนี้กระแทก
ครับ ตัวนี้กระแทกเอากระแทกให้มันกระจายออก
อ๋อชนชนข้างบนปุ๊บน้ำกับ
มันก็บ่ทั่วถึงดอกมันกินนำ
ทิ้งลงแนวนี้ ก็อยู่รัศมีอยู่รัศมีประมาณนี้
บริเวณจั่งซี้ล่ะ ให้มันไปกินผลก็ไปบ่ถึงแล้ว
ครับครับครับอื
คันเป็น
ม
ระบบนายทุนใหญ่มันก็สิฮอดไปสุดเบิดนั่นแหละ
ครับโอ้โอ้โอ้
แล้วระบบน้ำเราก็ใช้น้ำธรรมชาติ คันเดือนเมษามามันก็อยากขาด ขาดเขิน
อ๋อเป็นน้ำธรรมชาติ
ใช้น้ำใต้ดิน
น้ำใต้ดิน
น้ำบาดาล
ครับพ่อครับน้ำบาดาลครับดึงน้ำบาดาลขึ้นมาเลยขึ้นมาใส่ก็อาจจะขาดเคินช่วงประมาณช่วงเมษา
เมษาพฤษภานี่ล่ะ
ครับครับครับ
รอยต่อ
อ๋ออยู่ประมาณนี้อ๋อนี่คือหลักๆอืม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 ครับครับคุณพ่อประกาศครับ
ครับ
ถามนิดนึงเมื่อกี้ถามผลผลิตเนาะว่ามันได้หลายมันได้ต้นหนึ่งราคาขายพ่อขายกิโลละจักบาท
ผมขาย ขายปลีกนี่
ขายปลีก
ขายปลีกนี่หกสิบครับ
กิโลละหกสิบบาท
เอ่อ
นะครับ
ขายส่งนี่ก็สิ
ขายส่ง
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทขึ้นไหมขามารับอีกทีนึงมารับอยู่สวนเฮา
ครับ ครับ
อ๋อ
ต้อง ต้องว่าจักถุง
ต้องว่าจากถุงพอเฮ็ดเป็นแพ็คละ
เพราะว่า เอ่อ คันถุง ถุงเดียวนี่เราก็ขายเป็นขายปลีก
ขายปีกอ๋อหนึ่งถุง
อ๋อก็หลาย ก็หลายกว่า
ขายปีก
ห้า ห้าถุงก็จั่งสิ
หนึ่งถุงพอแพ็คสิบกิโล
แม่น
เนาะอันนี้คือว่าถ้าซื้อถุงเดียวขายปีก
ขายปลีกบ่ คันขาย อันคันขายไอ้นำอันนั้นกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
หกสิบบาทถุงละหกสิบบาท
หกสิบบาท ครับครับครับ
คันจะเป็นถุงใหญ่น่ะก็สิบกิโล
สิบกิโลอืมครับถุงแพ็คใหญ่เลยสิบกิโลนะครับเอายืนว่าขายปีกหกสิบนะครับถามว่าสื่อหลายแล้วกันเนาะสื่อหลายเฮ็ดพอเป็นคิดเป็นขายทรงก็คือสี่สิบบาทนะครับก็จะมีอยู่สองราคาปีหนึ่งโอ้สิได้หลายอยู่เนาะพอเนาะ
อืม แล้วแต่ว่ามันเป็นหน่วยดกหรือบ่ดก
ผลผลิต อ่านะครับจังซี่นะครับ
คันหน่วยดกนี่
คุณพ่อเพิ่น
เราก็เราก็
ปลูกร้อยเจ็ดสิบกว่าต้น
ครับ
แม่นบ่พอต้นหนึ่งคุณพ่อเพิ่นก็ว่าหกห้าสิบหกสิบกิโลเฮาก็คำนวณเบิ่งกิโลละขายปลีกหกสิบบาทไปร่อนคำนวณเบิ่งเนาะพอเนาะประมาณจังซี่นะครับก็สิได้เห็นว่าการปลูกพุทราการปลูกบักยังก่อขึ้น <laughs> บ้านเฮา
บักทัน
บักท่านเนาะ <laughs> บักท่านมันมีสองภาษาเดี๋ยวพี่น้องสิว่าบักท่านคือหยังมาสิว่าอีกแล้วนะครับผู้แฟนภาคกลางเพิ่นก็ฟังอยู่พุทราบักท่านนะครับ
บักทัน
เอ่อ สามรสของคุณพ่อหวานกรอบ เนาะพ่อเนาะ
อันสามรสบ่มันมี
เออ
มันมีรสหวาน
หวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ฝาด
ฝาดอยู่ในรสเดียวกัน
อยู่ในหน่วยเดียวกัน
ก็กลมกล่อม
ฝาดมันมันสิ
โอ
ผสมผสานอยู่ใน้หั้น
ครับนี่คือที่
แต่ว่ากรอบมันบ่แม่นอั่นรสดอก
บ่แม่นรสก็คือลักษณะของมัน
<laughs> ครับ
ยำกรอบ
ครับ
เอ่อ
หวาน
ครับ
มันสิหวาน
อืม
เปรี้ยว ฝาดนิดๆ
ฝาดมีฝาดนิดๆอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเฮาผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถว เอ่อตำบลท่าสร้างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แถวนี้ก็สิได้เห็นขายอยู่นำข้างทางจังซี่มื้อนี้ผมผู้จัดการหัวใจเกษตรพาไปเบิ่งเบื้องหลังว่าเพิ่นไปวางขายอยู่นำถนนน่ะนะครับเพิ่นปลูกอยู่ไสเพิ่นไปเอามาแต่ไสนะครับเพิ่นมีสวนอยู่นำจังซี่ฮะข้างทางนะครับ เหมือนของคุณพ่อเนี่ยนะครับเพิ่นก็จะมีสวนอยู่อยู่นำตรงนี้นะครับมื้อนี้เลยถือโอกาส นะครับของคุณพ่อเพิ่นเข้ามาเบิ่ง นะครับสวนพุทรานะครับหรือบักท่านบ้านเฮาเนี่ยนะครับว่ามีวิธีการปลูกการดูแลแบบใดพวกเราคนมีแต่ซื้อกินอย่างเดียว บ่ฮู้ว่ามาแต่ไสเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ก็คือสิได้เห็นล่ะนะครับถ้าผู้ใดอยากจะเข้ามาซื้ออยู่สวนก็ได้เนาะพ่อเนาะ ได้คือกัน
คันมีได้
<laughs> ถ้ามีได้ก็ช่วงที่ <coughs> คุณพ่อเพิ่นว่านะครับอีกสองเดือน ผลผลิตออกรับรองว่าเต็มเลยเหลืองพร้อมกันเลย จะสามารถที่จะมาเบิ่งในเขตนี้ได้นะครับหากินได้นะครับพุทรานะครับบักท่านบ้านเฮา นะครับอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ขอขอบคุณนะครับคุณพ่อประกาศเนาะ
ครับ
ครับหลายๆนะครับที่เปิดโอกาสให้กับ ช่องบ้านสวนนะครับและก็ผู้จัดการหัวใจเกษตรได้เข้ามา เยี่ยมชมนะครับสวนพุทรา นะครับอยู่ตรงนี้นะครับจากไหนก็ผ่านไปผ่านมาอยากจะเข้ามาแวะหรือมาอุดหนุนชาวสวนนะครับ ตรงนี้ได้ก็สามารถแวะมาได้เนาะคุณพ่อเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายได้ครับครับคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ